คนเก่าๆของคุณเวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนที่เคยเดินจากชีวิตคุณไปคนที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้คนเก่าๆของคุณ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนเก่าๆของคุณเวลานี้เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เรามาล้วงความรู้สึกของคนเก่าๆของคุณ เขาคิดยังไงบ้างกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนเก่าๆของคุณ5ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้เป็นคนที่เคยเดินจากชีวิตของคุณไป3ดาบ ใต้สำรับที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจเขาทำให้คุณผิดหวังคนคนนี้ <coughs> เขาไปมีมือที่3 3ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมใต้สำรับเขาเคยทำให้คุณเสียใจเขาเคยทำให้คุณผิดหวังคนคนนี้ เวลานี้คุณคิดมาก ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคุณอ่อนไหวมากมาย Queen of Cup คุณคิดมากเวลานี้ <coughs> คนเก่าๆของคุณเขาอยากกลับมานะ คนเก่าๆของคุณที่เดินจากชีวิตคุณไปจากการหายไป เวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะคนคนนี้ Six of Cup พลังงานไพ่ของคนกลับมานะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะคนคนนี้ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีเลอค่าเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากมาย ตอนนี้เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีค่าต่อเขานะชาวธาตุดินประสบ กันก่อน Eight of Pentacles เขาเห็นคุณเป็นคนที่ ดีสำหรับเขา เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาณเวลานี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Queen of Swords คุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองมากๆชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เวลานี้เขาคิดถึงคุณหนักมากคนคนนี้ คนที่เคยหายไปจากชีวิตคนเก่าๆของคุณคนนี้เขาคิด ต่างๆนานาเขาคิดหนักมากเวลานี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Ten of Wands เขาคิดหนักมากคนคนนี้ เรามาขยายไพ่นะคนคนนี้ของคุณเคยทำให้คุณเสียใจเคยทำให้คุณผิดหวังเพราะเขาไปมีมือที่สาม ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้ แต่ณเวลานี้เขามีคุณอยู่ในใจนะคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบ กันก่อน Four of Pentacles คุณคนที่ตรงไปตรงมา <coughs> คุณคนที่ตรงไปตรงมา คุณคนที่รักความยุติธรรม justice คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม บางครั้งคนนี้ของคุณเวลานี้เขาอยากอยู่กับตัวเอง เขาอยากทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาคิดมากเวลานี้ เขาทบทวนต่างๆนะที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้ เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะคนคนนี้ เขาอยากกลับมาคุณมากๆ พลังงานไพ่เขาอยากกลับมาจริงๆคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ไพ่พลังงานคนรักเก่ากลับมา เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะคนคนนี้ คนที่หายไปจากชีวิตคุณ คนเก่าๆของคุณ เขาอยากเดินเข้ามาคุณ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้